ทุกคนรู้หรือยังคะว่าตอนนี้ Oriental Princess เขาออกน้ำตบตัวแรกมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำตบกล้วยไม้ราตรีเมย์เนี่ยเป็นแฟนคลับ Oriental Princess อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่มีพลาด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวเนี้ยเขาดียังไงและทำไมต้องใช้ ตัวนี้นะคะ แค่แพ็กเกจเนี่ยก็สวยหรูสุดๆแล้วนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดที่แน่นเต็มขวดไปอีก
เป็นครั้งแรกเลยที่เมย์เห็นว่ามีสารสกัดกล้วยไม้ราตรีใหม่มาก เขามีสารสกัดธรรมชาติจากน้ำเกสรกล้วยไม้ราตรีมีสารออกฤทธิ์ฟลาโวนอยด์นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว
โพลีแซคคาไรด์
ที่ช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำแอนโทไซยานินต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวง่ายๆก็คือทำให้ริ้วรอยดูจางลงผิวยืดหยุ่นชุ่มชื้นอิ่มน้ำด้วยผิวกระจ่างใส
สรุป ที่สำคัญ
ไม่หนักหน้าด้วยอึ้งที่สุดคือเขาเป็นเทคโนโลยีการหมัก
ที่เม
Oriental Orchid BioFerment ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Oriental Princess ที่อ่อนโยนต่อผิวหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลย
แพ็กเกจจากกระดาษ FSC กระดาษจากป่าปลูกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสวยด้วยรักโลกด้วย
สุดคลีนอ่อนโยนแล้วยังช่วยกู้ผิวได้ขนาดนี้ที่สำคัญนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
สัมผัสความเปลี่ยนแปลงได้ภายใน 3 วันผิวอิ่มฟูหลังใช้
ต้องลองกันแล้วนะคะ